สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Bike ช่องที่รวบรวมเรื่องราวของรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ รีวิวแบบจัดเต็มทั้งสายสปอร์ตสายคลาสสิกและสายทัวริงใครที่รักสองล้อเหมือนพวกเราอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Bike เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เรานำมาฝากกันทุกสัปดาห์ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Royal Enfield กับรุ่น Guerilla 450 ปี 2025 บอกเลยว่าคันนี้มาแรงมากเป็น street roadster ดีไซน์เท่ๆขนาดกลางที่เอาใจคนที่ชอบมอเตอร์ไซค์สไตล์ดิบๆคลาสสิกคลาสสิกผสมความทันสมัย Royal Enfield Guerilla 450 เป็นรถที่พัฒนาต่อจากพื้นฐานของ Himalayan 450 แต่ปรับดีไซน์ใหม่ให้เหมาะกับการขี่ในเมืองมากขึ้น ตัวรถดูปราดเปรียวน้ำหนักเบากว่าใช้งานง่ายกว่าเดิมแต่ยังคงเอกลักษณ์เครื่องยนต์สูบเดียว 450 ซีซีเอาไว้เหมือนเดิม เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สูบเดียว DOHC 4 จังหวะขนาด 452 ซีซี จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 40 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 40 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาทีขี่สนุกสนุกในเมืองก็เหลือๆหรือจะออกทริปทางไกลก็พาไปได้แบบสบายๆระบบเกียร์เป็นแบบ 6 สปีดคลัตช์มือมีระบบ slipper clutch มาให้ลดแรงกระชากเวลา change เกียร์ลงแรงแรงตัวรถติดตั้งระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ upside down ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวปรับได้ ให้ความรู้สึกนุ่มหนึบกำลังดีขี่ในเมืองหรือลุยต่างจังหวัดก็มั่นใจ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ ABS แบบ Dual Channel เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยางหน้าขนาด 110 70-17 และยางหลังขนาด 150 60-17 ขนาดพอเหมาะกับตัวรถน้ำหนักตัวเปล่าอยู่ที่ประมาณ 185 กิโลกรัม ถือว่าเบากว่ารุ่นฮิมาลายันพอสมควร จุดเด่นอีกอย่างคือหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอล TFT ขนาด 4 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบบลูทูธสามารถดูแผนที่รับสายโทรเข้าออกหรือฟังเพลงได้ขับขี่ง่ายสะดวกและทันสมัยมากขึ้น ส่วนดีไซน์โดยรวมของ Royal Enfield Guerilla 450 มาในแนวสตรีทเท่ๆ ดูบึกบึนแต่ปราดเปรียวไฟหน้าเป็นแบบกลม LED พร้อมไฟ DRL โครงรถแบบเฟรมถักสีดำถังน้ำมันทรงสวยดีไซน์รับกับตัวเบาะ เบาะนั่งแบบชิ้นเดียวสูงประมาณ 800 มิลลิเมตรขี่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง สำหรับราคาของ Royal Enfield Guerilla 450 ในประเทศไทยคาดว่าจะเปิดตัวช่วงปลายปี 2025 นี้ โดยราคาน่าจะเริ่มต้นประมาณ 189,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากสำหรับรอเรือถอถุง 450 cc ที่ให้ฟีเจอร์และดีไซน์ขนาดนี้ ถ้าใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์สไตล์คลาสสิกโมเดิร์น เครื่องแรงขี่ในเมืองก็ดีออกทริปก็ได้ราคาจับต้องได้รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองมากๆ และทั้งหมดนี้ก็คือ Royal Enfield Guerilla 450 ปี 2025 ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Bike ของพวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Bike ช่องที่รวบรวมเรื่องราวของรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ รีวิวแบบจัดเต็มทั้งสายสปอร์ตสายคลาสสิกและสายทัวริงใครที่รักสองล้อเหมือนพวกเราอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Bike เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เรานำมาฝากกันทุกสัปดาห์ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Royal Enfield กับรุ่น Guerilla 450 ปี 2025 บอกเลยว่าคันนี้มาแรงมากเป็น street roadster ดีไซน์เท่ๆขนาดกลางที่เอาใจคนที่ชอบมอเตอร์ไซค์สไตล์ดิบๆคลาสสิกคลาสสิกผสมความทันสมัย Royal Enfield Guerilla 450 เป็นรถที่พัฒนาต่อจากพื้นฐานของ Himalayan 450 แต่ปรับดีไซน์ใหม่ให้เหมาะกับการขี่ในเมืองมากขึ้น ตัวรถดูปราดเปรียวน้ำหนักเบากว่าใช้งานง่ายกว่าเดิมแต่ยังคงเอกลักษณ์เครื่องยนต์สูบเดียว 450 ซีซีเอาไว้เหมือนเดิม เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สูบเดียว DOHC 4 จังหวะขนาด 452 ซีซี จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 40 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 40 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาทีขี่สนุกสนุกในเมืองก็เหลือๆหรือจะออกทริปทางไกลก็พาไปได้แบบสบายๆระบบเกียร์เป็นแบบ 6 สปีดคลัตช์มือมีระบบ slipper clutch มาให้ลดแรงกระชากเวลา change เกียร์ลงแรงๆตัวรถติดตั้งระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ upside down ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวปรับได้ ให้ความรู้สึกนุ่มหนึบกำลังดี ขี่ในเมืองหรือลุยต่างจังหวัดก็มั่นใจ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ ABS แบบ Dual Channel เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยางหน้าขนาด 110 70-17 และยางหลังขนาด 150 60-17 ขนาดพอเหมาะกับตัวรถน้ำหนักตัวเปล่าอยู่ที่ประมาณ 185 กิโลกรัม ถือว่าเบากว่ารุ่นฮิมาลายันพอสมควร จุดเด่นอีกอย่างคือหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอล TFT ขนาด 4 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบบลูทูธสามารถดูแผนที่รับสายโทรเข้าออกหรือฟังเพลงได้ขับขี่ง่ายสะดวกและทันสมัยมากขึ้น ส่วนดีไซน์โดยรวมของ Royal Enfield Guerilla 450 มาในแนวสตรีทเท่ๆ ดูบึกบึนแต่ปราดเปรียวไฟหน้าเป็นแบบกลมเล็กพร้อมไฟ DRL โครงรถแบบเฟรมถักสีดำถังน้ำมันทรงสวยดีไซน์รับกับตัวเบาะ เบาะนั่งแบบชิ้นเดียวสูงประมาณ 800 มิลลิเมตร ขี่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง สำหรับราคาของ Royal Enfield Guerilla 450 ในประเทศไทยคาดว่าจะเปิดตัวช่วงปลายปี 2025 นี้ โดยราคาน่าจะเริ่มต้นประมาณ 189,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากสำหรับรอเรือถอถุง 450 cc ที่ให้ฟีเจอร์และดีไซน์ขนาดนี้ ถ้าใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์สไตล์คลาสสิกโมเดิร์น เครื่องแรงขี่ในเมืองก็ดีออกทริปก็ได้ราคาจับต้องได้รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองมากๆ และทั้งหมดนี้ก็คือ Royal Enfield Guerilla 450 ปี 2025 ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Bike ของพวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ